ถือว่าเป็นแต้ม ถือว่าเป็นไซส์ครับ นั่น นั่น ขอปลดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ดิ้นพรวนพานพรวนพานเลยพี่น้อง ถือว่าหมานครับ จังซี่ครับ ถือว่าหมาน ถือว่า โอ้ แต้มใหญ่ครับ แต้มใหญ่ ถือว่าหมานเลยพี่น้อง จังซี่ครับ แต้มห้า แต้มห้าพี่น้อง โอ้ ไซส์งามครับ โอ้ย อย่าหมุน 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 นั่นแหมพี่น้อง เห็นบ่ครับนั่น นั่งขดกูจูอยู่นั่นครับ หนูเด้ครับพี่น้องนั่น เอ้า มีแต้มอีกแล้วครับ มีแต้มอีกแล้ว หมานครับ เป็นจังซี่หมานครับ หนูน้อยเจ้าล่ะพี่น้อง แล่นเข้าฮูว่าหั่นครับนั่น นั่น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  อยู่ปากฮูนั่นครับพี่น้อง นั่นนั่นนั่น หนูเด้ครับนั่น นั่นเฮ็ดหน้ามอกกอกอยู่นั่นครับ อุ้ย ลูกมันครับ ลูกมัน นั่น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  นั่นพี่น้อง นั่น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  ลูกหนูครับ นั่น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  นั่นแหม พี่น้องเห็นบ่น้อ อยู่ในฮูนั่นครับ นั่น นั่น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  เฮ็ดหน้าพ่อวออยู่นั่นครับ มันลูกหนูน้อยครับนั่น โอ้ แม่มันสิบ่อยู่แถวนี้ติครับพี่น้อง ไป ยามไป ยามไป อู้ นั่นครับ นั่นครับ เอาละครับนั่น นอนน้ำเทอเลออยู่นั่นครับ สวัสดีครับ ลุงป้าน้าอา ยายมายายหายายสี พอดีเขาเดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายครับ ใส่ตอนกลางคืนโลดเนาะพี่น้องเนาะ หายามให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ เขามาฮอดค่ำกับใส่ค่ำครับ นี่ครับบ่วงเขา ส่วนมากสารพันชาแนลสิใส่เบอร์ 12 ครับ เพราะว่าเบอร์ 12 สิติดหนูดีครับ มั่นใจเด้ครับพี่น้อง เบอร์ 12 นี่บ่มีขาดครับ มามาพี่น้อง มา มาลุ้นมาลุยกันเลยครับ นี่ครับ หลังจากเขาได้ลวดเบอร์ 12 มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เขาสิใส่ประมาณเกือบหนึ่งบรรทัดครับ ตัดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ รถเกี่ยวข้าวก็วื่นว่านวื่นว่านครับช่วงนี้ครับ เกี่ยวทั้งกลางวันเกี่ยวทั้งกลางคืนพี่น้อง รถเกี่ยวข้าวก็ได้ครับ หลังจากเขาตัดลวดมาได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เคล็ดลับสารพันชาแนล เขาสิหมุนลวดให้เป็นสองขดครับ นี่ หมุนหมุนพี่น้อง ตะปูสองครับนี่ นี่เขาก็หักหัวให้นี่เป็นจังซี่ครับ สอดพี่น้อง ปั๊บ สอดปั๊บจังซี่ครับ หลักบ่วงเขาพี่น้อง ปึ๊บ เขาก็หมุนสองรอบครับ เคล็ดลับสารพันชาแนลครับ นี่ โอ้ หลังแรกไวคือโกหกพี่น้อง นี่มันสิอยู่ในลักษณะนี้ครับ นี่เวลาเขาไปใส่หนูครับนี่ แป๊บเดียวครับ ได้ 32 หลังครับ เขาสิพาพี่พาน้องออกหมายเนาะพี่น้องเนาะ หมานบ่หมานก็อยู่ที่กับดวงครับ ซิ่งกับวาสนาครับ วาสนาสิได้กินป่นบ่พี่น้อง ลองมาลุ้นมาติดตามนำกันครับ ไปไปไป ไปแต่งตัวออกหมายครับ ไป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  นี่นี่นี่
สารพัน สารพันชาแนล สารพัน สารพันชาแนล สารพัน สารพันชาแนล หาไปสู่แนวว่าแต่พอได้ป่น ใส่หนูหาปูหาปลาหาปลาไหลได้มาข่อยก็เอามาป่น หากินแบบไร้สไตล์ หามาแนวใดข่อยก็เอามาป่น ยายมายายหายายสีถามข่อยมื้อนี้ข่อยก็พอได้ป่น ข่อยก็พอได้ป่น ข่อยก็พอได้ป่น
หลังจากเฮาเฮ็ดบ่วงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็พาพี่พาน้องออกมาหาใส่หนูครับ หมานบ่หมานก็ลองมาลุ้นมาติดตามนำกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ไปไป ลุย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  โอ้ กำลังเกี่ยวข้าวครับ ขาดบ่ได้ครับ อุปกรณ์เฮาครับ นี่ เฮ็ดให้ลวดมันกลมครับ นี่พี่น้อง อย่าลืมเด้อครับเด้อ ให้หลมไข่ไก่เบอร์ 0 ก็พอครับ ปาด คล้องงามว่าแม่นคล้องรถไฟครับพี่น้อง หลังที่เฮาใส่ว่างหันพี่น้อง คล้องข้ามไปข้ามมาจังซี่ครับ เฮามั่นใจพี่น้อง นี่นี่ครับ บ่วงเฮา นี่แหมพี่น้อง หลักบ่วงครับ นี่ครับ นี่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  นี่ เอา เฮาก็มั่นใจแล้วครับ เป็นจังซี่ครับ พาพี่น้องลองมาลุ้นมาติดตามนำกันครับ เดือนก็ขึ้นแล้วพี่น้อง รอบแรกสิแหกหมานบ่ครับ มาลุ้นครับ หลังแรกสิแหกหมานบ่พี่น้อง เฮาก็ใส่ไว้รอนี่แหละครับนี่ หลังแรกเป็นไง หลังแรกเป็นไง หลังแรกอยู่หั่นครับนั่น นี่ นี่หมายเฮาครับ หลังแรกครับ บ่วงเฮาคือบ่เห็นพี่น้อง เอ้า นี่เด้ครับ นี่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 พี่น้อง คือใจเสาะแท้พี่น้อง ถืกปุ๊บ ตายปั๊บโลดบ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง หลังแรก หลังแรกมาแล้ว ตัวแรกแหกหมานของปีครับ หมานแล้วครับ เป็นจังซี่ครับ ขดกูจูครับ ติดหม่องจังใดมันพี่น้อง เรียบร้อย เรียบร้อย ขดกูจูครับ ว่าแม่นสิดิ้นกุ้งจุงกุ้งจุงครับ หนูใหญ่มันมักใจเสาะครับพี่น้อง เป็นคลองที่เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วครับพี่น้อง ปาด เบิ่งข้าวมุมนี้พี่น้อง เฮาก็ใส่ไว้รอนี่แหละครับ หมานบ่ หมานบ่ เอารอนี่ครับ มันมีขวยอยู่แล้วนี่ เอ้า เจอแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง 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 นั่งเฮ็ดกูจูอยู่พุ้นครับ พุ้น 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 นั่น เอาแล้วครับพี่น้อง นั่นครับ นั่นแหมพี่น้อง เห็นบ่ครับนั่น นั่งขดกูจูอยู่นั่นครับ หนูเด้ครับพี่น้องนั่น เอา มีแต้มอีกแล้วครับ มีแต้มอีกแล้ว หมานครับ เป็นจังซี่หมานครับ หมานครับพี่น้อง หมานครับ เอา ขอปลดเนาะพี่น้องเนาะ ขอปลด ขอเก็บครับ โอ้ แต้มสองครับพี่น้อง แต้มสองครับ หมานครับ โอ้ หมาน หมาน หมานมื้อนี้ โอ้ หมานใส่ได้อยู่แต่ละพี่น้อง มาแล้วครับ แต้มสองครับ บ่ถ่ายให้พี่น้องเห็นหลายนะครับพี่น้อง โอ้ มาแล้ว มาแล้ว ขนดำกึกๆ ครับ เข้าท่า เข้าท่าพี่น้อง มาแล้วครับ แต้มสองครับ นี่พี่น้อง เฮาใส่อยู่คลองเทิงๆ กันครับ นี่ๆ เฮาใส่อยู่คลองเทิงๆ กัน มันดิ้นลงมานี่ครับ ป่าหญ้ามุ่นเอเล่ครับ ฮอยถืกเบิ่งหันนี่ ไปเรื่อยๆ ครับ นี่ล่ะพี่น้อง หนูมันแล่นง่ายครับ โอ้ มาลุ้นไปนำกันตลอดครับพี่น้อง เบิ่งขวยมันพี่น้อง พุ้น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  เบิ่งขวยมันครับ มันอยู่จังซี่แหละครับนี่ ฮอยขวดออกมาใหม่ๆ อยู่ครับนั่นครับ จึงปึงเลยพี่น้อง ไปยามไปนำกัน ไปลุ้นไปนำกันเรื่อยๆ ครับพี่น้อง อู้ นี่เด้พี่น้อง นี่ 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 อีกหลังหนึ่งครับ นี่ ว่าบ่แม่นหนูครับ นั่น นั่น หนูเด้พี่น้องนั่น หนูน้อยครับนั่น นั่น นั่นดิ นั่นดิ ดิ้นยอกๆ อยู่นั่นพี่น้อง มาอีกแต้ม มาอีกแต้มครับ เป็นสามแล้วพี่น้อง เอ้า หมาน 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 อยู่ในหญ้านั่นครับ มันลอดไปลอดมาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง หนูดุอีหลีพี่น้อง บ่วงเฮา 32 หลังครับ ด้วยบ่วงสายเบอร์ 12 หนึ่งขดครับ ได้ 32 หลังครับ มีสามแต้มแล้วพี่น้อง แต้มสามแต้มบ่ใหญ่ก็ถือว่าพอได้ป่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาอีกแล้วครับ อยู่แถวกาฬสินธุ์นี่ครับ แถวบ้านสารพันชาแนลถือว่าหลายครับ รอบแรกครับ บ่ทันได้เคิ่งอยู่พี่น้อง อุ้ย นี่ครับ บ่วงเฮาที่มันถืกเมื่อตะกี้นี่ครับ ผลงานเฮาครับ ยามบ่ทันได้พอ 20 หลังอยู่พี่ครับพี่น้อง ได้สามแต้มแล้วครับ หลังที่มันถืกหว่างหั้นครับ เบิ่งขวยมันโลดพี่น้อง พุ้นๆ เบิ่งฮอยมันออกมาหากินครับ จึงปึงจึงปิงอยู่ครับพุ้น มันเลยมีหนูครับ นี่ก็เป็นหนูคั่วบ่พี่น้อง แต่ว่าตามสันนิษฐานครับ มันสิเป็นส่วนมากสิเป็นหนูน้อยครับ ขวยนี่ครับนี่ ขวยมันต่อกันมาเลยเด้ครับพุ้น จากขวยพี้ เบิ่งฮูเนี่ยครับพุ้น จึงปึงจึงปิงอยู่พี่น้อง เบิ่งฮอยมันขวดออกมาครับพุ้น อู้ คักคักคักครับพี่น้อง เบิ่งฮูมันเนี่ยครับ พุ้น พุ้น เบิ่งฮูมันครับพุ้น เบิ่งคลองมัน พุ้น มันออกมาจังซี่ครับนี่ นี่บ่วงเฮาครับนี่ คู่ข้างบนเพิ่นตัดหญ้าครับ ข้างล่างเพิ่นเกี่ยวข้าวครับ เกี่ยวข้าวมื้อเช้านี่ครับนี่ เฮาเลยใส่ไว้ครับนี่ มันมีคลองปะปนอยู่กับฮอยเกี่ยวข้าวล่ะครับพี่น้อง นี่มันเลยทางล่างเกี่ยวข้าวมันก็ลงมาบ่ได้ครับ มันแล่นได้เฉพาะแถวนี่ครับพี่น้อง มึงเนี่ยครับพุ้น มึงคลองมันครับ มึงฮอยมันหากินพี่น้อง พุ้น ฮอยมันล้มหญ้าลงไปครับ พุ้นแหมพี่น้อง แล้วมึงคลอง อุ้ย อุ้ย เนาะ หนูน้อยเจ้าล่ะพี่น้อง แล่นเข้าฮูหว่างหั้นครับนั่น นั่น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  อยู่ปากฮูนั่นครับพี่น้อง นั่นนั่นนั่น หนูเด้ครับนั่น นั่นเฮ็ดหน้ามอกกอกอยู่นั่นครับ อุ้ย ลูกมันครับ ลูกมัน นั่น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  นั่นพี่น้อง นั่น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  ลูกหนูครับ นั่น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 แหม พี่น้องเห็นบ่น้อ อยู่ในฮูนั่นครับ นั่น นั่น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  เฮ็ดหน้าพ่อวออยู่นั่นครับ มันลูกหนูน้อยครับนั่น โอ้ แม่มันสิบ่อยู่แถวนี้ติครับพี่น้อง ไป ยามไป ยามไป อู้ นั่นครับ นั่นครับ เอาละครับนั่น นอนน้ำเทอเลออยู่นั่นครับ เอ๊ะ คือบ่ดิ้นครับพี่น้อง บ่แม่นเรียบร้อยแล้วครับ แต้มสี่ครับนี่ เอา เรียบร้อยครับ แต้มนี้ครับ แต้มสี่ครับ พอดีมันถืกแล้วมันลงน้ำไหมครับพี่น้อง ในไฮ่นามันยังมีน้ำเนาะครับเนาะ มันฝนฮองก็ตกเช้าครับ เรียบร้อยบักแงแกครับ แต่ว่าก็ถือเป็นแต้มครับ แต้มสี่ครับ โอ้ หลังนี่บ่ถืกนะพี่น้อง นี่ครับ หมายเฮาครับ นี่ หลังนี้ก็บ่ถืกครับ ไปลุ้นไปนำกันเรื่อยๆ ครับ หนูมันแล่นแค่คลองเดียวครับ พุ้นนะ อู้ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งปลาเข็งใหญ่ครับ พุ้นพี่น้อง ปลาเข็งใหญ่บืนตะลาดตะลาดอยู่พุ้นครับ เดี๋ยวเบิ่งเนี่ยพี่น้อง ปลาบืนครับ ปลาบืน ยามไปนำกันเรื่อยๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาคิดว่ามันสิมีแต้มไหมครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง หลังนี้บ่ถืกครับ เอาแล้วครับ เสียงอยู่ไสพี่น้อง ที่แน่ๆ เป็นเสียงหนูถืกแล้วครับ เป็นสิครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง สิถืกอยู่ไสครับ นี่แหละครับ ในดอนนี่แหละครับ นั่น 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 เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง นั่น นั่น เบิ่งป่าหญ้าครับ แม่นหนูถืกแล้วครับ จังซี่ครับนี่ โอ้ หมานอีกแล้วครับ หมานอีกแล้ว นั่น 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 ดิ้นกุ้งจุงกุ้งจุงอยู่นั่นครับ สิบ่ใหญ่อยู่ติพี่น้อง เด้อเบิ่งเนี่ย นี่ครับหมายเฮา นี่แหมพี่น้อง หมายเฮาก็ได้ครับ โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับ พุ้นน่ะ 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 ป่าหญ้าโนมเนียมโนมเนียมเลยพี่น้อง นั่น นั่น ถือว่าเป็นแต้ม ถือว่าเป็นไซครับ นั่น นั่น ขอปลดเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าหมานครับ จังซี่ครับ ถือว่าหมาน ถือว่า โอ้ แต้มใหญ่ครับ แต้มใหญ่ ถือว่าหมานเลยพี่น้อง จังซี่ครับ โอ้ ไซงามครับ โอ้ย อย่าหมุน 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 โอ้ย หนูมาดุๆ เลยครับพี่น้อง ขนอ้วนรั่วพี่น้อง แสดงว่าเป็นหนูมันครับ 10 หลังอยู่ป่าหญ้าฮกๆ นี่แหละพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งหลายบ่ได้เนาะครับเนาะ เขาสิตัดช่องเฮาครับ โอ้ย บ่เข้าถุงพี่น้อง หนูเป็นสามครับ หนูตายสาม ถือว่าหมานพี่น้อง เบิ่งแต้มเป็นเฮาครับ ได้สามแต้มแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งแหน่ครับ มาลุ้นนำเลาะนี่พี่น้อง เบิ่งขวยมันครับ พุ้นน่ะ เบิ่งขี้ขวยมันพี่น้อง ฮอยมันขวด ฮอยมันหากินครับ พุ้นน่ะ งามๆ ครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ขี้ขวยใหม่ๆ อยู่ครับ พุ้นพี่น้อง ฮอยกัดหญ้าออกมาอยู่ครับนั่น คล้องก็งามๆ เลยพี่น้อง พุ้นน่ะ ฮอยเที่ยวลัดฟาดอยู่พุ้นครับ นี่สิเป็นหมายครับพี่น้อง ท่งไฮ่ปลายนาเฮาเนาะ เฮากลับกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง นี่เป็นเถียงนาเฮาเองครับ บ่ได้ใส่ไกลครับพี่น้อง อยู่เลาะเถียงนาล่ะครับ พุ้นครับ ถ้าบ่หมานหนูก็สิพุ้นแล้วพี่น้อง ฟาร์มเป็ดเฮานะครับ เบิ่งภาพบรรยากาศยามมื้อคืน นาเฮา นี่สิเป็นคอกเป็ดครับ เล้าเป็ด ภาพบรรยากาศดีๆ ครับ ท่งไฮ่ปลายนาเฮาครับพี่น้อง โอ้ บักพร้าวน้ำหอมกำลังเป็นครับ บ่ได้ไปใส่ไกลครับ หนูก็ได้ เฮาก็ใส่อยู่เลาะนี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งภาพบรรยากาศครับ ท่งไฮ่ปลายนาเนาะพี่น้องเนาะ พุ้น ฟังทางพุ้นก็แม่นครับ เสียงเป็ดครับพุ้น ฮะ บัดนี้สิสรุปผลงานให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ สรุปแต้มสรุปผลงานครับ หลังจากเฮาเฮ็ดบ่วงมาใส่เนาะ หลังจากเฮามาจากเชียงรายครับ มาเดิกเฮาใส่เดิกครับ มื้อนี้เฮามีหกแต้มครับ พอดีมันมีน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามันตกน้ำมันก็ตายครับ ได้ตัวเป็นสาม ได้ตัวตายสามครับ ถือว่าพอมีแต้มฝากพี่ฝากน้องเนาะ หลังจากเฮาพาพี่พาน้องออกมาหาใส่หนูเนาะพี่น้องเนาะ ออกมาค่ำๆ เดิกๆ ครับ เฮ็ดบ่วงแล้วก็ 2 ทุ่มกว่ากับ 3 ทุ่มครับพี่น้อง มาปักมาใส่แล้วก็เลยพาพี่พาน้องมายามรอบเช้าเลยเนาะ อันนี้ก็ขอนแก้งครับ ประมาณตี 4 เนาะพี่น้องเนาะ ไก่ก็ขันโอกอากโอกอากครับ เสียงที่ฮ้องอยู่นั่นเป็นเสียงเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ อย่าตื่นเด้อ เพราะว่าท่งไฮ่ปลายนาเฮาเลี้ยงเป็ดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสารพันชาแนลนี้เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ก็พอมีแต้มฝากพี่ฝากน้องอยู่เนาะ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ